พ่อทำอะไรอยู่
หัวเราะแกล้งด้วย อ้าวไปไหนมาเนี่ย จะมาอ้อนเอาอะไรอีก
อืม อืม แล้วก็มองเขาก็กอดอยู่กอดอยู่
อ๋อผมต้องผมต้องต่อเรื่องเลยนะ
เออใช่แต่กอดอยู่
อ้าวแล้วมาคนเดียวเนี่ยไอ้แก้วไปไหนล่ะ
อืมพ่อแก้วกลับบ้านไปแล้วเขาก็จะฉีกตัวออกมาอย่างเงี้ยแก้วกลับบ้านไปแล้ว
หลบแก้ว ปกติเห็นตัวติดกันอย่างกับแตงเม เป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะเนี่ย เป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะลูก
ครับพ่ออ่าพ่อหนูอ่ะอยากไปทำงานที่กรุงเทพอยากไปเป็นนักร้อง
เออ มันจะดีเหรออยู่บ้านเรามันก็พอจะมีพอจะกินอยู่นะ
อืมพ่อพอดีอ่ะหนูเห็นโฆษณาทางทีวี หนูอยากจะเป็นนักร้องดังเหมือนพ่อ
เออ แล้วจะไปสู้เขาไหวไหมเนี่ย
ไหวสิพ่อ เดี๋ยวเออจะไปสู้ได้ได้สิพ่อจะไปสู้เขาได้เหรอจะ
จะไปสู้เขาได้ ผมไปสู้เขาไหวไหม
เออเออจะไปสู้เขาได้เหรอ
ไปสู้เขาได้เหรอ เออ
ได้สิพ่อ หนูลูกพ่อไง หนูน่ะ เห็นพ่อทำเพลงอยู่ทุกวันทุกวันไม่ทิ้งลายนักร้องเก่า หนูต้องชนะเขาอยู่แล้วพ่อ
บ้าไอ้ลูกคนนี้ได้ใจพ่อจริงๆ
อืมหนูจะต้องเป็นนักร้องดังกันได้เลยพ่อประมาณนี้วิวมาซ้อมบล็อก.